สวัสดีค่ะณัตยาโสภาค่ะ นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรร้อยเอ็ดค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมมีพื้นที่ปลูกข้าวมากกว่า สอง ล้านไร่นะคะ ซึ่งเกษตรกรเนี่ย ปลูกข้าวเป็นหลักนะคะ หลังจากฤดูการทำนาเกษตรกรหารายได้หารายได้เสริมโดยการปลูกพืชหลังนานะคะ พืชหลังนาชนิดหนึ่งที่เกษตรกรนิยม และทำรายได้ดีให้กับเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดคือถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงในจังหวัดร้อยเอ็ดเกษตรกรนิยมปลูกถั่วลิสงขนาดเมล็ดปานกลางนะคะ คือพันธุ์ไทยนานเก้าหรือพันธุ์ขอนแก่นห้าซึ่งเป็นพืชซึ่งเป็นพันธุ์ที่นิยมทั้งตลาดมีความต้องการทั้งเกษตรกรเนี่ยนิยมปลูกนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ กรมวิชาการเกษตรได้ออกพันธุ์ถั่วลิสงพันธุ์รับรองชนิดใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าพันธุ์ขอนแก่นเก้าค่ะ ซึ่งพันธุ์ขอนแก่นเก้านะคะ มีเอ่อมีความปรับตัวได้ดีให้ผลผลิตสูงมากกว่าพันธุ์ไทยนานเก้าและขอนแก่นห้า พ่อสมพรคะงั้นช่วยเล่าเรื่องการปลูกถั่วลิสงให้ฟังหน่อยค่ะ ตั้งแต่เตรียมเมล็ดเตรียมเมล็ดยังไงบ้างเอ่ย
ครับการเตรียมเมล็ดก็คือ เราก็แจะเมล็ดมันออกมาแจะแล้วเราก็ ต้อง ก่อนที่ปลูกเราต้องคลุกเข้าด้วย ไรโซเบียมครับแล้วก็ยากันราคลุกเมล็ด เมล็ดพันธุ์ปลูกครับแล้ว แล้วเขาเตรียมดินการเตรียมดินที่ปลูก ต้องรองพื้นด้วย ได ไดลมไดลมไม้นี่ครับไดลมไม้เป็น
โลไหม
มาวานรองพื้นก้อนหลักไถกบ ครับแล้วบัดนี้ ขั้นตอนการปลูกแล้วนะครับเนาะตอนปลูกแล้ว ตอนออกดอกเขาก็โรยด้วยยิบซ้ำตอนออกดอกครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยนี่ ถ้าเขาใส่ปุ๋ยเขาก็รองพื้นก่อนก็ได้ครับใส่สองครั้ง ครั้งหนึ่งเขาก็ใส่ตอนเขาสูบน้ำครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามกรมวิชาการและการเกษตรเพิ่นแนะนำมาล่ะครับ
แล้วการดูแลรักษาโรคแมลงล่ะคะ ต้องดูยังไงบ้างในแปลงเรา
ครับก็ธรรมดาปกติก็ มันบ่ค่อยมีศัตรูพืชปานใดเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้ามันมีจริงๆเขาก็ดูแลการ ก็ฉีดยาฆ่าแมลงบ้างครับกับบ้งนี่แหละครับส่วนมากก็ดูแลกัน เบิ่งว่ามันมีบ่คันบ่มีก็บ่ค่อยได้ฉีดครับคันมีเขาก็ต้องฉีด ครับ
แล้วพ่อสมพรปลูกพันธุ์ขอนแก่นเก้ามาสามปีแล้วอะค่ะ เรื่องการดูแลในแปลงอะค่ะ ถ้าเทียบกับพันธุ์ไทยนานเก้าที่ปลูกอยู่เป็นยังไงบ้างเหมือนกันไหมคะ พันธุ์ขอนแก่นเก้ามีอ่อนแอต่อโรคและแมลงอะไรไหม
ครับคันสิเว้าถึงเรื่องการว่าแตกต่างกันมันก็บ่เกินกันเท่าใดแต่ว่าถ้าหากว่าการปลูกนี่ขอนแก่นเก่าจะปลูกง่ายกว่าจังน้อยโตเร็วกว่าครับ ครับแตกต่างกับไทยน่านเก่าคือจังซี่ล่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมนายประสิทธิ์นาวลีผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบครับเป็นรองประธานกลุ่มถั่วลิสงของหมู่สิบบันสลาด้วยครับตำบลดาดอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นกลุ่มถั่วปลูกถั่วลิสงหลังจากเกี่ยวข้าว ทุกปีปลูกอยู่สองสายพันธุ์ครับคือสายพันธุ์หนึ่งคือไทยน่านเก่าสายพันธุ์ที่สองคือขอนแก่นเก่าครับ อันนี้ก็มาปลูกขอนแก่นเก่า รอบที่สองอันนี้ผมปีรอบที่สองแล้วครับปีนี้ ถั่วก็ได้ผลดีครับขอนแก่นเก่าเพราะว่าเป็นฝักใหญ่ หน่วยดก เต็มที่ พอพ่อค้าเพิ่นก็มักหน่วยใหญ่ยามมันต้มต้มมันต้มได้หลายจังซี่แหมครับบ่คือหน่วยน้อย แต่ว่าคันเป็นถั่วอบถั่วขัว ขอนแก่นเก่าสิบ่ดีปานใดครับ พอฝักใหญ่นั่นสุดนั่นมันนั่นสุกนั่นขัว บานี้ครับเป็นต้มสดขายสด ขอนแก่นเก่าดีหน่วยดกรักษาง่าย สายพันธุ์ก็ดี คือเฮารักษาง่าย เป็นเชื้อโรคเป็นหนังเป็นไผ่ก็บ่หลายบ่คือพันธุ์อื่น ผมก็ปลูกแล้วรอบนึงนี่คือรอบที่สองอีกประมาณ เดือนธันวาก็คือรอบที่สามอีกครับ
ค่ะ อันนี้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกเองใช่ไหมคะ
เก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกเองเลยครับบ่บ่ได้ซื้อมาเองคือเอาจากกรมวิชาการจากเกษตรจังหวัดเพิ่นให้มาก็มาปลูกแล้วก็คือเก็บสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
แล้วก็ปลูกพันธุ์ขอนแก่นเก้ามากี่ปีแล้วคะ
สามปีครับตั้งแต่ปีหกห้าครับหกห้าหกหกเจ็ดสามปีนี้ครับ เราก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆก็คือ
แล้วคิดว่าพันธุ์ขอนแก่นเก้าในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยสามารถแนะนำให้เกษตรกรท่านอื่นปลูกได้ไหมคะตัวพ่อประสิทธิ์เอง
เดี๋ยวนี้คือสายพันธุ์ของขอนแก่นเก่านี่ เดี๋ยวนี้มันสิไปหมดบ้านแล้วครับ <laughs> คือไปทุกทุกแทบครัวเรือนแล้วเอา แม่นเห็นหน่วยแล้วก็คือเอาไป คือซื้อกันไปไปใบถาถาเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนวแล้ว
ก็ได้ขยายในพื้นที่เกษตรกร
ขยายไปในพื้นที่ครับใน
ของเรา
แม่น สองสามหมู่แล้ว
แต่ยังอยู่ในตำบลอาจสามารถใช่ไหมคะ
อยู่ในเขตตำบลอาจสมานที่เขา
แล้วมีที่อื่นมาซื้อไปปลูกบ้างไหมคะ
ซื้อไปก็ส่วนหน่อยครับแต่ว่ากันในในเขตนี้ก็คือหลายเป็นทั่ว ปลูกหลายครับ
ซึ่งเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ให้คำให้คำตอบรับ ชื่นชอบกับถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่นเก้านะคะ เนื่องจากผลผลิตสูง แล้วก็มีฝักที่โตกว่าพันธุ์ขอนแก่นเก้าพันธุ์ไทยนานเก้าเล็กน้อยนะคะ เกษตรกรพึงพอใจในพันธุ์นี้นะคะ และก็ชื่นชอบในเรื่องของการที่ถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่นเก้าเนี่ยฝักโตขึ้นนิดนึง แล้วก็เก็บเกี่ยวง่ายนะคะ เด็ดฝักง่ายค่ะ และเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะผลิตนะคะถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่นเก้าไว้ใช้ในพื้นที่ต่อไปค่ะ